ยังไงบ้างรีบไปดีกว่า
นัดเจอพญาไกร ที่อุทยานหลวง
น้องรักมันพ่อจอมควันยอดกันระยา ด้วยรู้ว่าเงินตาล้ำค่าควรใคร จำคำรักความดีนะชนะใจ หากแม้ชาตินี้ไม่ได้น้องยอมตายไม่ตื่นลืมตา หากแม้ว่าถ้าพี่ยาสิ้นเยื่อใย แม่น้ำใหญ่ยอมจมตายไม่ยอมตื่น ใจ นาที แม่นาทีไม่ใช่ตื่น ยอมตายไม่ยอมตื่นลืมตามองหน้าใครๆ
ณ ที่อุทยานหลวง พญาไกรนะครับ มาเจอกับ
ฟ้าหญิง
รัดเกล้าพระธิดาองค์เล็ก
หม่อมฉันคิดว่าฟ้าหญิงเนี่ย
ของกษัตริย์จักริด
จะลืมหม่อมฉันไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ใครจะลืมลงล่ะพญาไกรเป็นยังไงบ้าง
หม่อมฉันก็คิดถึงหญิงอยู่ตลอดเวลา
ปากหวาน
เฝ้าภาวนาอยากเจอหญิงไวๆพระเจ้าค่ะ
พระเอกนางเอกคู่ฝันครับน้องแผ่นฟ้ารุ่งแตงโมรัตติมา
รัก รักรัก มากนะไม่ลวงไม่หลอก เชื่อชายไม่มีช้ำชอกบอกรักจริงหญิงจ๋า รักจะสุขี มีค่า พี่ปรารถนา แน่นอน
รักรักมากนะ จะสักเท่าไร วาจาที่ว่าจริงใจ กลัวน้ำตาไหลนางรำร้อง ถ้าพี เปลี่ยนคู่อยู่ครองกลัวน้ำตาน้อง น้องนา
ลิเกเลิกคืนนี้จะมีลำวง นะครับให้อีก3 รอบ3 เพลงนะครับ
รัก รักรัก มากนะจะรักตลอด
ดีร้ายต้องไม่รอด
จะไม่ทิ้งทอดให้หมดท่า
ถ้าพี่จริงจังดังว่าจา
พี่ขอสัญญา ยืนยัน
เทย่าอยู่ยั่งยืนครับ
รักเก้า
รับบทเป็นกากีนะครับ
อยากไง ตายแล้ว
ที่แอบรักพญาไกรอยู่ เป็นพระหลานหลวงครับ
ว่าเจ็บเอ่ยเจ็บใจ มันร้อนเหมือนไฟมาจี้ เธอช่างทำได้นิสัยไม่ดีแม้มายืนจูจีกันจ้องจ้อง
เธอเป็นผู้หญิงประเภทไหน
ปากดีนะ
ทำตัวเหมือนไร เดียงสา
ถือว่าสูงสักเหรอ
เราเป็นคนรักที่ปากรักชะไหนปากกล้า ขอโกง
ไม่ได้ดังใจ วันนี้ไม่จบ งั้นคงต้องตบบอกต้อง
ใจ เดี๋ยวก่อนกากี เดี๋ยวก่อนกากี
ดูสินะ เล่นอะไรกันเนี่ย
แหมมึงยังจะไขว่คว้าอีกเหรอ ไม่ถึงแล้วมึงจะพยายามจะยืดมือให้ถึงให้ได้อะ
นิดๆหน่อยๆอยากจะขอสักนิดนึงก็ไม่ได้
ที่มันเกิดเรื่องราวอะไรกันขึ้น รักเก้ากากี
ก็เพราะอายว่าหม่อมฉันกากีคนนี้ เห็นรักเจ้ากับพญาไก่จูจีดูดีกันผมฉันทำไม่ได้เพราะว่าพญาไก่ได้เป็นคนรักของหม่อมฉันเพคะ
เจ้าบอกพญาไกรเป็นคนรักของเจ้าอย่างนั้นเหรอ
นี่พญาไก่คนนี้นี่แหละ
เจ้าถามเขาหรือยังว่าเขารักเจ้าหรือเปล่า
ยังไม่ได้ถาม
เรื่องนี้ใครก็รู้ทั้งนั้นแหละ เรื่องพญาไกรกับรักเกล้านั้น เขารักกัน แม้แต่เราผู้เป็นพ่อก็รู้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเจ้าตำหนักอยู่ที่ไหนไสหัวกลับไปเดี๋ยวนี้
เพคะ หม่อมฉันเป็นเพียงแค่หลานหรือว่าจะสู้ลูกได้ถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันขอทูลลาเพคะ
เชิญ
สองสามคนอะ
ทำไมอ่ะ
ตามมาตำหนักด้วย
เฮ้ยไม่ใช่มึง
ไม่เกี่ยว
ขอเดชะเสด็จพ่อ ดังที่เสด็จพ่อเคยตรัสเอาไว้ ครบกำหนด3 ปีให้ปล่อยตัวพญาไกรออกมา พญาไกรฟังกูดีๆรับคำสั่งจากกู ยกทัพไปฆ่าวีรกูลแล้วก็ใจแก้วถ้ามึงทำได้กูจะยกน้องสาวให้เป็นคู่แต่งงานกับมึง
พระองค์ท่าน
พี่
พร้อมแล้วให้เคลื่อนทัพทันที
พญาไกร
พระเจ้าค่ะฟ้าหญิง
เราขอโทษด้วยที่ทำให้เธอต้องหนักใจกับการศึกครั้งนี้
ไม่เป็นไรหรอกพระเจ้าค่ะถึงแม้ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่หม่อมฉันจะได้เจอน้องสาว หม่อมฉันก็ยอมตายพระเจ้าค่ะ
ยังไงก็ระวังนะ